ลูกชายบวชพ่อแม่ได้ก่อชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์จริงไหมคํากล่าวว่ามีลูกชายบวชให้พ่อแม่แล้วพ่อแม่จะได้ก่อชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์นั่นมันเป็นการเปรียบเทียบว่าเมื่อมีลูกบวชพ่อแม่ก็จะเข้าวัดทําบุญเมื่อตายไปจะได้มีบุญติดตัวไปบ้างเพราะพ่อแม่บางคนก็ไม่เคยเข้าวัดเมื่อลูกได้บวชเข้ามา ส่งผลให้พ่อแม่เข้าวัดมากขึ้นเพราะมาถวายอาหารไหว้พระสวดมนต์ฝังเทศได้ซึมซับเจอแต่สิ่งดีๆคำสอนที่ดีเพราะมีลูกเป็นปัจจัยหลักแต่ทางนี้ด้วยตัวลูกเองก็ต้องตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมวินยัยปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแบบนี้ใครเห็นก็สรรเสริญวงการสง์ ก็ยกย่องเชิดชูแบบนี้พ่อแม่ก็มีความสุขหลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยกล่าวเอาไว้พ่อแม่จะไม่ตกนรกเพราะบญเกาะชายผ้าเหลืองถึงลูกบวชแค่สามเณรตัวอย่างในพระสูตรที่มีมาในเรื่องของเนนสุบินท่านกล่าวว่าเนนสุบินคนนี้ปรากฏว่าบิดามารดาเป็นพรานแต่ลูกชายมีจิตใจเลื่อมใส ในพระศา,าสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีคตีไม่ตรงกันกับพ่อแม่ที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแม่ก็มีอารมณ์จิตเหมือนกับพ่อแต่ว่าสําหรับลูกชายกับเป็นคนที่มีจิตใจนอบน้อมในกุศลในพุทธศาสนาหนีพ่อหนีแม่ไปบรรพชาเป็นสามเณรเป็นอันว่าพ่อแม่สามเณรไม่มีโอกาสจะพบกัน ต่อมาเมื่อการเวลาเข้ามาถึงพ่อและแม่ก็ตายจากความเป็นคนด้วยอำนาจกรรมที่เป็นอกุศลพญายมก็สั่งคนมาเชิญให้เป็นแขกรับเชิญคือเชิญไปในขุมนรกเชิญไปในสำนักของพญายมก็สอบสวนตามความเป็นจริงว่าทำกรรมที่เคยเป็นอกุศลอะไรบ้างแกก็รับทุกอย่างว่าได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตถึงแต่สัตว์เล็กถึงสัตว์ใหญ่ อาศัยกฎของกรรมอันนี้ก็ปรากฏว่าท่านทั้งสองจะต้องลงนรกเขาจึงนำไปเมื่อนำไปแล้วตามธรรมดาสัตว์นรกที่มีกรรมที่เป็นอกุศลทั้งหมดเมื่อเข้าถึงเขตนรกแล้วก็ต้องลงขุมได้ทันทีแต่ว่าบิดามารดาของสามเณรน,น,นี้ลงไม่ได้นายนิรยาบาลจึงจับโยนลงไปในขุมนรกก็ปรากฏว่า มีหวายใหญ่มารองรับเป็นหวายร่างแห я, รองรับเข้าไว้ไม่ตกลงไปในนรกทำอย่างนี้ถึงสามวาระคนทั้งสองลงนรกไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าในเมื่อพ่อแม่เห็นแสงไฟก็คิดขึ้นมาในใจว่าแสงไฟนี้คล้ายจีวรของพ่อเนอนน้อยเพราะว่าเนนไปบวชทราบว่าบวชก็ไปทวงให้สืกเนนก็ไม่ยอมสืบ เห็นภาพเนียนเพียงนิดเดียวเท่านั้นจิตใจนึกขึ้นมาได้ว่าเนรลูกชายของเรามีสีจีวรคล้ายเปลวไฟเพราะในบางตอนมันมีสีเหลืองจิตคิดไปอย่างนี้เป็นอันว่าบิดามารดาทั้งสองลงนรกไม่ได้ในายนิรยาบาลก็นำกลับมาสำนักพญายมพญายมก็สอบถามว่ากรรมใดที่เป็นกุศลนา ท่านไม่เคยทำเลยบ้างหรือสำหรับบิดามัรดาของสามาเณรก็กล่าวว่ากรรมใดๆที่เป็นกุศลตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตายไม่เคยทำมีอย่างเดียวคือมีลูกชายอยู่คนหนึ่งชื่อสุบินเธอไม่พอใจในการทำอกุศลและกรรมความชั่วสอนให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเธอก็ไม่ทำในที่สุดเธอก็หนีไปบวชเป็นสามาเณรน้อยในพุทธศาสนา เป็นอันว่าพญายมก็ทราบว่านี่บุญลูกชายบวชเนนท่านจึงกล่าวว่าในเมื่อลูกชายบวชเนนเราสอบสวนในตอนก่อนทำไมเจ้าจึงไม่บอกบิดามารดาของสามเณรบอกว่านึกไม่ออกเพราะการรมที่เป็นอกุศลบงังมันกดปากเข้าไว้บังใจไม่ให้นึกถึงเป็นอันว่าในเมื่อพญายมทราบอย่างนั้นจึงได้กล่าวว่า เพราะอำนาจกุศลที่ลูกชายท่านได้บวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนาจึงเป็นเหตุบันดาให้ลงขุมนรกไม่ได้ฉะนั้นท่านจงได้รับผลของกรรมคือความดีต่อไปก็หมายความว่าไปเกิดบนสวรรค์นี่แหละบรรดาพุทธบริษัททุกท่านสำหรับพระสูตรนี้ความจริงยาวมากกว่านี้เวลามันมีจำกัดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงให้เห็นว่าท่านทั้งหลายที่มีบุตรชายบวชเป็นสามเณรก็ดีบวชเป็นพระก็ดีในพระพุทธศาสนาแม้ว่าท่านจะไม่ยินดีหรือไม่ทราบท่านก็จะมีอานิสงส์มากจะนั่งเทศถึงอานิสงส์ถามกันไปตอบกันมาสิ้นเวลาหนึ่งกลับก็ไม่จบฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงสรุปไว้ว่า การอุปสมบทบร,รพชาในพระพุทธศาสนาย่อมเป็นปัจจัยที่เข้าถึงพระนิพพานบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายย่อมทราบดีว่าการอุปสมบทบรรพชานี้มีอานิสงส์มากแล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านกล่าวว่าเป็นสามัญผลคือผลที่เสมอกันคนที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนานี้ย่อมมีสิทธิเสมอกัน ในการทรงสิขาบทและสามารถที่จะกำหนดจิตปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานได้เสมอกันฉะนั้นจึงจัดว่ามีอาน,นิสงส์งมาก